ครั้งแรกของประเทศไทย วิ่งแข่งกับม้า ปั่นจักรยานแข่งกับม้า ขับรถแข่งกับม้า
Eye to eye, eye to eye,
อ่ะมอง
eye of the tiger.
สสวัสดีครับผมกับอีก อี พี หนึ่ง อี พี นี้นะครับเรามาลองดูว่าม้าเนี่ยวิ่งเร็วแค่ไหน นิ่งๆสิครับแวนด้าม้าตัวนี้ชื่อแวนด้านะครับ
น้องแวนด้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นกับ MADCEO ทั้งสองท่านผมเบิร์ดคุณ
แซมมี่
นะครับการแข่งขันง่ายมากๆสามอย่างเท่านั้นครั้งแรกคุณแซมจะวิ่งแข่งกับม้าตัวนี้ถ้าเกิดแพ้เราจะไปปั่นจักรยานถ้าเกิดยังแพ้อยู่เราจะเจอม้าจากสตุตการ์ดแล้วมาเจอม้าไทยกันสู้ไหมครับแวนด้าแวนด้าบอกว่าพร้อมครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นการแข่งขันแรกนี้คือคุณแซมวิ่งแข่งกับม้าน้องแวนด้าอายุสิบขวบสำหรับม้าแล้วเนี่ยครับถ้าคุณรู้ความสามารถของเขา top speed ของเขาเขาสามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับมนุษย์คุณแซมเองผมไม่รู้ผมรู้แค่ว่าเขาออกกำลังกายทุกวันตีเทนนิสตีแบดออกกำลังกายว่ายน้ำไตรกีฬาผ่านมาหมดวิ่งมาราธอนมาแล้วห้ารอบนั่นบอกเพียงแค่ความอึดแต่ไม่ได้บอกถึงความเร็ววันนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วการแข่งขัน MADCEO วิ่งแข่งกับม้าการแข่งขันแรกจบไปแล้วนะครับผู้ชนะคือน้องแวนด้าของเราสิ่งที่เกิดขึ้นในตะกี้นี้เลยเนี่ยครับถ้าเกิดสังเกตได้คือมนุษย์เนี่ยออกตัวเร็วกว่าม้าแต่พอระยะปลายปุ๊บ speed ปลายเนี่ยน้องแวนด้าเร็วกว่าคุณแซมตะกี้บอกว่า pace อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ต่อไปแวนด้าจะเจอกับจักรยานมูลค่า หนึ่งแสน บาทท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะตอนนี้คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมตีมือครับผู้ชนะ Fist Punch ปุ่ม Round two รอบแรกผ่านไปแล้ว มนุษย์วิ่งแข่งกับม้า ม้าเป็นผู้ชนะ รอบสองนี้เรามาเจอน้องแวนด้ากับจักรยานมูลค่า หนึ่งแสนนักกีฬาไตรกีฬานะครับ ทีนี้เรามาจะเริ่มออกตัวพร้อมกันครั้งนี้ขอเป็นพื้นคอนกรีต เนื่องจากจักรยานต้องมีล้อต้องหมุน เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้ครับ ชมต่อครับ Round two ก็จบไป ผู้ชนะก็ยังเป็นน้องแวนด้า มันเห็นได้ชัดนะครับ จักรยานเนาะ เพราะเนื่องจากมันเป็นจักรยานแข่งเนี่ย ตอนจะออกตัวปุ๊บมันจะใส่ตัวกีบเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นตอนมันจะออกตัวปุ๊บแพ้ ที่เรามาดู Porsche กัน แรงม้าต่อแรงม้า ม้าน้องแวนด้าวัย สิบ ขวบ จะสามารถชนะ Porsche ม้าจากเยอรมันได้หรือไม่ ขอฟังเสียงน้อง Porsche หน่อยครับ แรงมาก สามร้อย แรงม้ากับหนึ่งแรงม้า ขอเสียงน้องแวนด้าเลยครับ ลุยครับ เรียบร้อยครับผม วิ่งแข่งกับม้า ปั่นจักรยานแข่งกับม้า ขับรถแข่งกับม้า รอบแรกม้าเป็นผู้ชนะ ถึงแม้คนจะออกตัวเร็วกว่าแต่สุดท้าย speed ไปของม้าดี ต่อมาปั่นจักรยานแข่งกับม้า ม้าออกตัวเร็วกว่า ปั่นจักรยานออกตัวช้ากว่า ม้าเป็นผู้ชนะครับผม ส่วน round three Porsche สามร้อย แรงม้า กับน้องแวนด้าหนึ่งแรงม้า แซม MADCEO เป็นผู้ชนะครับผม
แน่นอนครับ สุดท้ายของรายการเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แต่ว่าห้ามกด report นะครับผม ขอบคุณครับ
อามาดิโล
ชินชิล่า
chameleon
meerkat
Bearded dragon
จิงโจ้แคระ
ผู้แพ้จะต้องเอามูลของอัลปาก้ามาดมแล้วก็ถูหน้า
ยังไม่ย่อยเลย
<laughs>